สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องเอาคือมืดแถะเดี๋ยวเข้านึงก็ได้ นั่งกินในครัว เพราะว่าอยู่บางหันกี่ขั้นเขาเบิ่งโทรทัศน์ มาเด้อ ฉันจะตำถั่ว วันนี้ฉันตำถั่วนะจ๊ะ ตำบักถั่ว ฟังเสียงขูดครก จะแซ่บ ว้าว แล้วก็จะเตะครกไป ตำ นี่เราก็จะแคบหมูพี่น้อง แคบหมู ปลา <laughs> ปลาอีหยังเขาเป็นปลาขอนอะ ปลาขอนอ่ะ บ่มาให้หรอกมันไม่เยอะ มันห่อนได้แบบ มาเด้อมาเด้อ วันนี้ ศูนย์แห่งอืมอันนั้น เขาเอิ้นหยังก็ การไฟฟ้านครหลวงไอ้บ่แมน บอกผิดขอโทษขออภัย อืม ปลาปลา การประปา อืม ตอนแรกว่าสมแต่สมละ คุณหายเพราะยัง อันดับแรก มันขึ้นสองเดือน เขาไม่ยิ่งว่าเห็นขึ้นสองเดือนบริจ่ายเริ่มจ่ายเดือนที่แล้ว ก็เลยอ่าเพราะว่าเขาเพิ่งจะปิ่นออกมาให้เนาะก็เลยจ่ายผ่านแอป ผ่านแอปไม่ได้ เกินกำหนดว่าสั่น เอาคือเกินเพราะก็ยิ่ง แต่ว่าเดือนนึงอ่ะเกิน มันเป็นของเดือนที่แล้วลืมจ่าย มันขึ้นสองเดือน อืม พอยิ่งบ่ได้ผ่านแอปบ่ได้ก็เลยไปเซเว่น เซเว่นยิ่งปุ๊บขึ้นเดือนเดียว เดือนปัจจุบัน วังเมื่อ เดือนปัจจุบัน เสียค่าทำนงธรรมเนียม ค่าน้ำมาสองร้อยสิบห้าบาท แต่ค่าทำนงธรรมเนียมอะไรไม่รู้รวมๆสองร้อยสี่สิบหกบาท ปัน พนักงานเซเว่นก็ว่าเอ้ามันคือบ่ขึ้นสองเดือนพี่ว่าซั่น ก็เลยบอกลองยิงใหม่เลย นั่งไปยิงใหม่กับบ่ขึ้น บัน นั่งกันเลยว่ะเอาใบเก่ามาลองยิงดูเพียโอ้ยขับรถกลับไปกลับมา ทั้งทางที่บิลมันก็ขึ้นสองบิลแล้วกัน ผู้ใดบริหารอัน ใครที่บริหาร น้ำประปา นครหลวง พัฒนาเนี่ยจ้า จ่ายผ่านแอปกับบ่ได้ การไฟฟ้านครหลวงขนาดเขาเกินกำหนดเขาก็ยังจ่ายได้ค่าน้ำบ่ได้เด้ เกินมือสองมือก็บ่ได้ ยาก เขาไปหอดไซหอดไซแล้วพ่อใหญ่ ผู้ใดเป็นผู้บริหารก็ว่าพัฒนาเนี่ย เว้ยไปขี่รถกลับไปกลับมาอยู่หั่น ขนาดบิลขึ้นสอง สองเดือน จ่ายได้แค่เดือนเดียว อันนี้ก็ต้องขับรถกลับมาเอาอีกใบหนึ่งไปจ่าย จ่ายผ่านแอปก็บ่ได้ เกินกำหนดว่าซั่นเกินมื้อนึงก็บ่ได้ ค่าน้ำอ่ะ น่าเบื่อ เพื่อนเป็นน่ะ มีเพื่อนใคร แฟนเพจของฉันผู้ใดเป็นเนี่ยคือกันนะคือกันบ่ มีคนลืมใจคือฉันบ่ <laughs> เห็นเขามายิงเอ๊ะ เหมือนค่าน้ำเดือนที่แล้วไม่ได้จ่ายพันเออไปเบิ่งอีดี ไปเลยฝ่ากไปจ่าย ก็ฝ่ากไปจ่าย ไม่ได้เสย แล่นกลับมาเอาอีกใบหนึ่งห้องใบที่แล้ว ย่ำแย่มาก อืมหาหน้าที่แหละพี่น้องศูนย์หิวข้าวพร้อมแหละก็เลยมานั่งจม ไร้สาระแทนที่เออยิ่งปุ๊บมันขึ้นสองเดือนแม่นบ่ ในบิลมันก็ขึ้นสองเดือนเป็นหยังคือบ่ขึ้น คูณให้ค่าน้ำ คูณให้ค่าประปา แล่นไปแล่นมาบัดที่หยังอื้อเอา แล่นไปแล่นน้ำ อืม มองจอดรถ วนหามองจอดรถอีกที่บัดพอออกจากหน้าที่เป็นแล้ว แล้วก็พี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้ะ จม